เป็น BBC กับ The Guardian เป็นสื่อของอังกฤษนะคะ เขาระบุว่าจริงๆแล้ว ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุสังหารทรัมป์เนี่ย ทาง Secret Service เนี่ยได้มีการยกระดับความปลอดภัยของทรัมป์ขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วเพราะว่า <coughs> มีข้อมูล ของหน่วยข่าวกรองที่ชี้ว่าทรัมป์กำลังตกเป็นเป้า การสังหารจากอิหร่าน อิหร่านมาเกี่ยวได้ไงเดี๋ยวพี่นาเล่าให้ฟัง ในรายงานของ The Guardian กับ BBC บอกว่า ข่าวที่ได้มาเนี่ย สาเหตุที่ทรัมป์ตกเป็นเป้าของอิหร่านเนี่ยเนื่องจากอิหร่านต้องการแก้แค้นที่ทรัมป์เนี่ยเคยสั่ง ให้มีการสังหารพลตรีกอซิมสุไลมานีซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังคุดส์ เป็นหน่วยหนึ่งของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือว่า IRGC สังหารด้วยโดรน <coughs> เมื่อเดือนมกราคมปี 2020 ในช่วงที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดี คนที่ตามข่าวตะวันออกกลางคงจะได้รู้จักนายพลสุไลมานี นายพลสุไลมานีเนี่ยนะฮะเป็น <coughs> เขาเรียก เป็นบุคคลที่มีอิทธิพล ลำดับต้นๆของอิหร่านนะคะ ผู้บัญชาการกองกำลังคุสเนี่ยสำคัญมาก คือหลังปฏิวัติอิสลามปี 1979 เนี่ย อิหร่านก็มีการก่อตั้งกองกำลังขึ้นมาชื่อกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพนะฮะเป็นกองกำลังต่างหากตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องการปฏิวัติ ในปี 1979 ขึ้นตรงต่อผู้นำสูงสุดก็คืออายาตุลลาคอเมนี แล้วในกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามเนี่ยก็จะมีหน่วยที่เรียกว่าหน่วยกองกำลังคุดส์ เป็นหน่วยปฏิบัติการนอกประเทศเหมือนกับ CIA ของสหรัฐเนี่ย ถ้านึกไม่ออก แล้วกองกำลังคุดเนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนำโดยนายพลสุไลมานีแล้วเป็นช่วงที่ กองกำลังคุดเนี่ย ปฏิบัติการ หนักมากในหลายพื้นที่ของตะวันออกกลางยกตัวอย่างเช่น ปี 2015 มีส่วนในการไป ผ่องถ่าย นักรบจากเฮชบัลเลาะห์ในเลบานอน เข้ามาช่วยเหลือ พันธมิตรของอิหร่านอย่างประธานาธิบดีอัลอาซาดของซีเรียซึ่งสู้รบกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอยู่ ในสงครามกลางเมืองนะคะ หรือในอิรักคนอาจจะถามว่า แล้วนายพลสุไลมานีทำอะไรในอิรัก นายพลสุไลมานีเนี่ยถูกสังหารด้วยโดรน ขณะที่ออกจากสนามบินของกรุงแบกแดดของอิรัก ในวันที่ 3 มกราคมปี 2020 นายพลสุไลมานีไปอิรักเพราะอะไรตอนนั้นเนี่ยอิรักเนี่ย ช่วงปี 2014 จนถึง ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงที่อิรักเนี่ยกำลัง รบกับไอซิสเนี่ยยึดอิรักแล้วก็เกือบครึ่งประเทศเนี่ยตั้งแต่ปี 2014 เนาะ มันจะซับซ้อนนิดนึงเพราะว่า เอาแบบหยาบๆเนี่ยกลุ่มไอซิสเนี่ย เป็นนักรบซุนีนะคะเป็นจำนวนมากเป็นนักรบเก่าเป็นทหารเก่าของซัดดัมฮุสเซน แล้ว ในทาง แบ่งกันแบบหยาบๆเนี่ยเขาก็จะไม่ถูกกับทางฝั่งชีอะอิหร่านเป็นชีอะ ช่วงที่ไอซิสเบ่งบานรุ่งเรืองในอิรักแล้วก็ข้ามไปซีเรียแล้วกลับมาอิรักเนี่ย มันก็มีความพยายามในการกำจัดกลุ่ม ไอซิสใช่ไหม แล้วก็ สหรัฐก็เข้ามานะฮะมาจับมือกับเคิร์ดทางตอนเหนือพวกทหารเพชเมกา กำจัดไอซิส ตอนนั้นเนี่ยอิหร่าน ก็เข้ามาเกี่ยวพัน เพราะว่าอิหร่านก็กลัวนะคะว่าถ้าเกิดไอซิสเบ่งบานมากเนี่ยมันก็จะเป็นภัยคุกคามต่ออิหร่านเอง ก็เลยมาเป็นพันธมิตรโดยอาจจะไม่ค่อยเต็มใจมักคือมีศัตรูคนเดียวกันคือไอซิสนะคะตอนนั้นเนี่ย สหรัฐกับอิหร่านเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันแต่ว่าไม่ได้รบด้วยกันนะเพราะอิหร่านเนี่ยเขามีการระดมเอานักรบชีอะ จากหลายๆที่มารวมอยู่ในอิรักแล้วก็ตั้งเป็นกองกำลังที่ชื่อ Popular Mobilization Forces PMF ทีนี้ PMF เนี่ยแข็งแกร่งมากนะคะเพราะว่ารบเก่งอิหร่าน train ให้แล้วเครื่องมือองค์กรที่ใช้ในการ mobilize บรรดาทรัพยากรแล้วก็นักรบเนี่ยก็คือกองกำลังคุด แล้ว PMF เนี่ยก็กลายมาเป็น key man ตัวสำคัญในการเมืองอิรักเพราะว่าหลังจากปราบไอซิสได้ ปี 2019 เกือบสิ้นเชิงเพราะว่ายึดโมซุลคืนได้เนี่ย PMF ก็เข้ามาเล่นการเมืองด้วยเหมือนกับเฮชบัลเลาะห์ในเลบานอน นายพลสุไลมานีก็เลยต้องเดินทางมาอิรักเพื่อที่จะมา ติดต่อเจรจาบัญชาการนะคะเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย PMF เนี่ยเข้ามาในอิรัก แล้วก็มีกลิ่นอายของอิหร่านเนี่ย เข้ามาครอบคลุมการเมืองอิรักอยู่แล้วคนอิรักก็ไม่ค่อยสบายใจในช่วงนั้นนะคะทีนี้สหรัฐเนี่ยก็เริ่มไม่สบายใจว่า อิหร่านจะแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในอิรักซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังมีทหารสหรัฐประจำการอยู่บ้างนะแล้วก็ตอนนั้นทหารสหรัฐกำลังโดนอิรักรัฐบาลอิรักตอนนั้นเนี่ยบอกไม่เอาละออกไปออกไปสหรัฐก็เลยรู้สึกว่าฉันจะสูญเสีย ที่ทางในอิรักไปหรือเปล่านะแล้วก็ไม่ไว้ใจ พลตรีกอซิมสุไลมานีก็เลย เอาโดรนไปสังหาร ขณะที่เดินทางออกจากสนามบินในกรุงแบกแดดเสียชีวิตทันทีนะคะแล้วก็ อิหร่านโกรธมาก งานศพของพลตรีกอซิมสุไลมานีพี่นาจำได้ใน เตหรานเมืองหลวงเนี่ยคนออกมาเป็นล้านล้านคนเลย แล้วก็เขาก็ประกาศ ว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็น อาชญากรนะแล้วก็จะเอาตัวมาลงโทษ ซึ่ง ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่ หน่วยสายลับเนี่ยเขาจับตาดูมาตลอด อีกคนหนึ่งที่โดนเนี่ยก็คือไมค์ปอมเปโอ ซึ่งก็อยู่ในรัฐบาลทรัมป์ตอนนั้นแล้วก็เป็นคนที่ วางแผนสั่งการให้สังหารสุไลมานีนะฮะ สองคนก็คือโดนัลด์ทรัมป์กับไมค์ปอมเปโอ เขาก็จับตามองเรื่อยมาแล้วปรากฏว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามันมีข่าวกรองออกมาบอกว่าอิหร่านอาจจะ ลอบสังหารทรัมป์ หน่วย Secret Service ก็เลยเพิ่มระดับการรักษาความปลอดภัยให้นะคะแต่ว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่สังหารทรัมป์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ คือต้องแยกกันนะคะเพราะว่าถึงแม้จะมีข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองออกมา ว่า มีความพยายามสังหารทรัมป์จาก อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านซึ่งอิหร่านออกมาปฏิเสธแล้วนะคะวันนี้บอกว่าฉันไม่เคยมีแผนทำอย่างนั้นเลยแล้วถ้าฉันจะแก้แค้นทรัมป์เนี่ยก็จะแก้แค้นในเกม ก็คือเอาขึ้นศาลอาญายุติธรรมระหว่างประเทศนะไม่เกี่ยว อิหร่านปฏิเสธแล้วแต่ว่า อย่าเอามาปนกันเพราะว่าใน สำนักข่าว ของสหรัฐรวมถึง BBC กับ The Guardian ที่เขียนเรื่องนี้เขาบอกว่าการยกระดับความปลอดภัยให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
Anyone you want, but I think right here, we're going to walk down
ไม่ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์
to the Capitol.
มันเป็นเรื่องบังเอิญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันเสาร์ตอนนี้เนี่ยมันบ่งชี้ไปในทางที่ว่า เป็น domestic issue ก็คือเป็นเรื่องภายในประเทศ จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจะเป็นเรื่องของมือปืนคนเดียวว่ามีสภาพทางจิตไม่สมบูรณ์หรือจะเป็นเรื่องการเมือง ก็ตามแต่เป็นเรื่องในประเทศไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ประเทศใดประเทศหนึ่งที่เข้ามาสั่งการในการสังหารครั้งนี้นะคะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะว่า อยู่อิหร่านก็โดนลากเข้ามาเกี่ยวนะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีจริงๆเนี่ย อันนี้นะ มันก็จะมีเขาเรียกวาทกรรม ออกมาอีก เชื่อดิ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวติดตามหลังเลือกตั้งนะ <laughs> ทีนี้ ในวันที่มันมั่วๆซั่วๆกันอย่างเงี้ย ต้องไปดูโพลหน่อยจะได้ดูว่าทิศทางยังไงคือพี่นาจำได้ว่าวันที่มีการสังหารทรัมป์เนี่ย คนบอกว่าโอ้โหทรัมป์ต้องชนะแน่ๆเลยต้องแดงทั้งแผ่นดินแน่ๆเลย แดงนี่หมายถึงพรรครีพับลิกันนะเขาสีแดง <laughs> ไม่เกี่ยวกับการเมืองไทย ปรากฏรอยเตอร์กับอิปซอปก็ไปทำโพล เจ้าอื่นยังไม่เห็นเอาของรอยเตอร์ก่อนละกันนะฮะเขาไปทำโพล ลอบสังหารวันเสาร์เขาไปทำโพลวันจันทร์วันอังคารแล้วก็ผลออกมาเมื่อเช้าที่ผ่านมา ไปถามความเห็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 1,200 คน ที่เป็นทั้งผู้สนับสนุนเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกัน น่าสนใจมากที่84%ของทั้งสองกลุ่มเนี่ยบอกว่ากังวลมาก กับสถานการณ์ที่อาจจะควบคุมไม่อยู่ แล้วนำไปสู่การก่อเหตุรุนแรงจากกลุ่มสุดโต่ง จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นพฤษภาคมมีการสำรวจมาแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยคน74%กังวลแต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น84อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจในการถามแบบสอบถามครั้งนี้คืออะไรรู้ไหม คะแนนนิยมระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏว่าโพลของ Reuters Ipsos เนี่ยทรัมป์ตอนนี้มีคะแนนนิยมอยู่ที่43%ไบเดนอยู่ที่41%ไม่ห่างกันมาก2 point Ipsos กับ Reuters ก็เลยสรุปนะคะว่าเหตุพยายามลอบสังหารทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้คะแนนนิยมของทรัมป์พุ่งสูงมากเหมือนอย่างที่หลายคนประเมินไว้นะคะแต่อย่างที่บอกนี่ก็เป็นของ Reuters กับ Ipsos เท่านั้นของเจ้าอื่นเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง